น่าอิจฉาคู่รักมาราธอน 13 ปี ชีวิตคู่มั่นคง ลูกสองเป็นโซ่ทองคล้องใจ เพลอแเดียวผ่านเวลามาแล้ว 13 ปี สำหรับชีวิตคู่ของ ก้อย รับเวียน กับตูน บอดี้แลม ล่าสุด วันนี้ก้อยได้ออกมาโพสต์โมเมนต์ครอบครัวพร้อมเขียนข้อความว่า 01.09.23 13 ปีผ่านไป ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ใครจะไปคิดว่าเราจะได้สร้างครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกที่น่ารักและสนเหมือน ด้วยกัน แถมจากคนที่ใช้ชีวิตในเมืองมาตลอด ตอนนี้กลายมาเป็นคนภูเก็ตได้2 ปีกว่าแล้ว จะว่าไปแล้วเราสองคนเดินทางมาไกลมากเหมือนกันนะ จาก1 บวก 1 เท่ากับ 2 กลายเป็น2 บวก 1 เท่ากับ 4 อีกไม่กี่เดือน ครอบครัวของเรากำลังจะมีสมาชิกใหม่มาเติมเต็มความสุข นึกไม่ออกเหมือนกันว่าพอมีลูกสองคนแล้วจะเป็นยังไง จะวุ่นวายแค่ไหน พี่ชายจะแกล้งน้องไหม แต่ที่แน่ๆต้องสนุกและบันเทิงขึ้นแน่นอน Happy Anniversary 13 ปีนะคะ After ถึงจะมีลูกแล้ว ก็จะนับวันนี้ไปทุกปีเรื่อยๆ จนแก่ 55 อยากให้รู้ว่าพ่อกับลูกคือ ของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตของแม่นะ ชีวิตคู่ยังมีอะไรอีกมากมายให้เราได้เรียนรู้ นี่เพิ่งจะเริ่มต้นเอง ลูกยังไม่เข้าโรงเรียนเลย แต่ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไร เราจะจับมือกัน วันที่ไม่เข้าใจกัน เราจะช่วยกันแก้ไข และจะใช้เวลาที่อยู่ด้วยกันให้มีคุณค่าที่สุด ดูแลกันและกันไปแบบนี้ จนฟันหมดปากเลยนะคะ รักพ่อ รักทะเล รัก แม่แม่เอง